ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่ เข้าใจคุณมากกว่าเดิม ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ 15 มิถุนายนค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้นะคะเป็นจังหวะการเปลี่ยนผ่านนะคะติดตามเกี่ยวกับการประชุมของเฟดละค่ะหลังจากที่เศรษฐกิจทั่วโลกนะคะเริ่มมีการฟื้นตัวอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะส่งผลทำให้ทิศทางราคาน้ำมันพุ่งทะยานทั้งเวสเท็กซัสแล้วก็เบรนท์นะคะซึ่งก็มีการคาดหมายกันว่าปีนี้เนี่ยเบรนท์อาจจะไปแตะที่80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในขณะที่วันนี้เนี่ยนะคะเวสเท็กซัสนั้นก็มีการปรับตัวสูงสุดในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาเลยแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าเศรษฐกิจที่บูมแบบนี้เนี่ยมันกำลังจะผ่านจุดสูงสุดของการฟื้นตัวแล้ว
ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจทั่วโลกปรับตัวดีขึ้นนะคะ อย่างยุโรปนี่เห็นได้ชัดเลยนะ เพราะว่าวันนี้ตลาดหุ้นยุโรปเปิดบวกมา ถือว่าเป็นการบวกต่อเนื่องนะคะ ในรอบ 2 ปีกันด้วย ประเด็นหลักๆเลยก็คือในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของเขาที่เริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ
แน่นอนนะคะว่าจังหวะการเปลี่ยนผ่านแบบนี้นะคะในแต่ละระลอกไม่ว่าจะเป็นการทรุดตัวเพราะวิกฤตหรือว่าการเริ่มฟื้นตัวหรือว่าการฟื้นตัวถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะท่านก็ต้องมีการปรับเรื่องราวของการลงทุนและพอร์ตการลงทุนของท่านด้วยนะคะมาณปัจจุบันนะคะหลังจากที่สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะเรื่องของวิกฤตโควิด -19 ดีขึ้นในหลากหลายประเทศนะคะดังนั้นมันเริ่มเปลี่ยนผ่านปัจจัยต่างๆที่ต้องมาพิจารณากันแล้วล่ะค่ะล่าสุดนะคะประเด็นระหว่างของประเทศสมาชิกนะคะที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกายังคงมีปัญหาการขัดแย้งกับทางด้านของประเทศจีนโดยการประชุมนาโต้ในวันนี้นะคะระบุบอกว่าเตรียมยกระดับนะคะให้จีนนั้นกลายเป็นภัยคุกคามละค่ะประเด็นดังกล่าวนะคะร้อนถึงคณะผู้แทนจีนประจำสหภาพยุโรปได้ออกมาคัดค้านข้อกล่าวหาขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ โดยระบุว่าจีนเนี่ยเป็นความท้าทายเชิงระบบ และยังเป็นการกล่าวหาที่มุ่งโจมตีการพัฒนาอย่างสันติของจีน แสดงให้เห็นถึงการก่อสงครามเย็นทางจิตวิทยาอย่างต่อเนื่อง และเป็นการแบ่งกลุ่มทางการเมือง จีนยืนยันค่ะว่าการปรับปรุงงานด้านการป้องกันประเทศและกลาโหมของจีนนั้น พยายามทำให้ทันสมัยเป็นสิ่งที่เหมาะสมมีเหตุมีผล เปิดกว้างและโปร่งใสนะคะ ซึ่งการตอบโต้ในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่วันนี้ค่ะ มีการประชุมผู้นำประเทศสมาชิกในองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตที่เตรียมยกระดับให้จีนเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติตะวันตก ในการประชุมนาโตที่เปิดฉากขึ้นในวันนี้ ไม่เพียงเท่านี้ จีนได้มีการอธิบายนะคะถึงงบประมาณด้านกลาโหมของจีนในปี 2564 อยู่ที่ 2.09 แสนล้านดอลลาร์ หรือเพียง 1.3% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือ GDP ค่ะ ยังน้อยกว่าขั้นต่ำของงบประมาณด้านกลาโหมของกลุ่มนาโตที่ตั้งไว้อยู่ที่ 2% ของ GDP นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเทียบแล้ว 30 ประเทศคาดว่าจะอยู่ที่ 1.17 ล้านล้านดอลลาร์ในปีนี้ ซึ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งของงบประมาณด้านกลาโหมทั่วโลกรวมกัน และมากกว่าจีนถึง 5.6 เท่า จีนระบุว่าจะไม่นิ่งเฉยนะคะ โดยไม่กระทำการสิ่งใด หากความท้าทายเชิงระบบใกล้เรามากยิ่งขึ้น ประเด็นนี้เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในประเด็นที่นาโต้จะประชุมในวันนี้นะคะ พร้อมกันนี้ก็จะหารือเรื่องของภัยคุกคามจากรัสเซีย ปัญหาการก่อการร้ายทั่วโลก ภัยคุกคามต่อความมั่นคงทางไซเบอร์ และเรื่องของภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าจีนอาจจะโดนรุมนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมีการประชุมที่ประชุม G7 เขาก็บอกว่าจะมีการจัดตั้งโครงการที่จะมาสู้โครงการ Belt and Road ของจีนด้วย อันนี้ติดตามกันนะคะว่าจีนจะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ
ใช่ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้อย่างไรกันด้วยนะคะ ติดตามกันต่อในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ค่ะ ต้องบอกว่าสหรัฐตอนนี้อาจจะเป็นประเทศแรก ๆ เลยนะคะ ที่มีผู้ที่ได้รับวัคซีนค่อนข้างที่จะมากแล้ว หรือว่ามีคนจากหลากหลายประเทศเนี่ยไปฉีดวัคซีนที่ประเทศของเขาด้วยแต่ว่าล่าสุดเขามีข่าวออกมาด้วยนะคะว่าสหรัฐอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ค่ะ และที่สำคัญเนี่ยจะเป็นในเชื้อของไวรัสกลายพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากอินเดียกันด้วยค่ะ โดยทางด้านขององค์การอนามัยโลกนะคะ มีการเปิดเผยว่าเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า B16172 ได้มีการแพร่กระจายจากประเทศที่ตรวจพบครั้งแรกอย่างอินเดียไปยังมากกว่า 60 ประเทศทั่วโลกแล้วตอนนี้นะคะทางด้านของนายสกอตต์ กอตเลียบอดีตผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐมีการเปิดเผยค่ะสายพันธุ์เดลต้านะคะถิ่นกำเนิดมาจากอินเดียมีแนวโน้มจะกลายเป็นสายพันธุ์หลักของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในสหรัฐและอาจนำไปสู่การระบาดระลอกใหม่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงด้วยโดยชาวอเมริกันที่ยังไม่ได้รับวัคซีนถือว่ามีความเสี่ยงมากที่สุดค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะนายแอนโทนี ฟอสซี่ผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติมีการเปิดเผยว่าสายพันธุ์เดลต้า กลายเป็นสายพันธุ์หลักในอังกฤษด้วยสัดส่วนประมาณ 60% ของกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่แซงหน้าสายพันธุ์ B117 หรือว่าสายพันธุ์อัลฟาที่มีถิ่นกำเนิดมาจากอังกฤษไปแล้วด้วยโดยผลการศึกษาเบื้องต้นของสกอตแลนด์นะคะเขามีการเปิดเผยว่าสายพันธุ์เดลต้าเชื่อมโยงกับความเสี่ยงเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเมื่อเทียบกับสายพันธุ์ B117 ที่พบครั้งแรกในสหราชอาณาจักรด้วยค่ะโดยสายพันธุ์เดลต้านะคะเป็น1ใน6สายพันธุ์ที่แพร่ระบาดในสหรัฐและเขามีการกำหนดให้เป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลด้วย
ซึ่งทางด้านของอังกฤษเองนะคะมีภาพหนึ่งที่ค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับสายพันธุ์เดลต้าด้วยนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้ก็มีการประกาศล็อกดาวน์เพิ่มเติมไปจนถึงช่วงกลางเดือนกรกฎาคมด้วยแหละค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะเราไปดูกันต่อนะคะเรื่องของโควิด -19 นะคะมีผลและก็อิทธิพลต่อหลากหลายประเทศหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของญี่ปุ่นแหละค่ะที่เร็วๆนี้นะคะ 23 กรกฎาคมจะจัดกีฬาโอลิมปิกกันแล้วนะคะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาให้มีการจัดอย่างปลอดภัยดังนั้นญี่ปุ่นก็เดินหน้าค่ะตอนนี้กำลังเร่งนะคะฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับเจ้าหน้าที่กว่า 40,000 รายนะคะพร้อมกันนี้เองค่ะก็เตรียมพร้อมนะคะที่จะ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของกีฬาโอลิมปิกแล้วล่ะค่ะโดยทางด้านของนายทามาโยะมารุกาวะรัฐมนตรีโอลิมปิกของญี่ปุ่นระบุว่าญี่ปุ่นได้ตกลงรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จากไฟเซอร์อิงค์เพื่อฉีดให้กับเจ้าหน้าที่จัดงานโตเกียวโอลิมปิกและพาราลิมปิกเพิ่มขึ้นอีก 20,000 คน ซึ่งจำนวนของวัคซีนที่ได้รับบริจาคในครั้งนี้สามารถแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ได้ถึง 40,000 คนจึงได้มีการขยายสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนให้กับอาสาสมัครที่ทำงานอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬา โดยจะเริ่มต้นขึ้นในวันพฤหัสบดีนี้ค่ะณศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นซึ่งตั้งอยู่ในเขตคิตะของกรุงโตเกียวเป็นสถานที่เดียวที่นักกีฬาโอลิมปิกของญี่ปุ่นเข้ารับการฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยคาดว่านักกีฬาราว 80% จะได้รับการฉีดวัคซีนทันก่อนเปิดฉากการแข่งขันในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ ในเวทีดังกล่าวเนี่ยนะคะมันเป็นความเชื่อมสัมพันธ์ของหลากหลายประเทศหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของเกาหลีใต้ที่จะพยายามใช้เวทีนี้ในการฟื้นความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นปรากฏว่าในช่วงของการประชุม G7 ที่ผ่านมาประธานาธิบดีมุนแจอินมีความตั้งใจที่จะแจ้งให้ญี่ปุ่นทราบถึงแผนการเข้าร่วมกีฬาโอลิมปิกในเดือนหน้าแต่ไม่สามารถทำได้ค่ะหลังจากที่การหารือนอกรอบของกลุ่มผู้นำ G7 ระหว่างนายโยชิฮิเดะซูงะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นและประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้ไม่ได้เกิดขึ้นตามข้อตกลงที่วางไว้นะคะ แต่กลับกลายเกิดเป็นวิวาทะของสองประเทศโดยเกาหลีใต้อ้างว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฝ่ายยกเลิกการประชุมก่อนในขณะที่ญี่ปุ่นปฏิเสธว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะ
ต้องบอกว่าในเรื่องของโอลิมปิกนี่ยืดเยื้อกันมานานนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามีการฉีดวัคซีนกันได้แน่นอนจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการระบาดจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ด้วยค่ะพอพูดถึงวัคซีนนะคะมีการฉีดกันแล้วตอนนี้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่กันได้แล้วหลากหลายที่หลากหลายประเทศเริ่มมีการเปิดบ้านเปิดเมืองนะคะเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามา หรือว่าแม้แต่คนในประเทศของเขานั้นได้ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ ซึ่งทางด้านของดิสนีย์แลนด์ในสหรัฐนะคะ ก็บอกว่าเตรียมอนุญาตที่จะให้นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วเข้ามาท่องเที่ยวได้ด้วยค่ะ โดยทางด้านของดิสนีย์แลนด์สหรัฐมีการเปิดเผยนะคะ 15 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป จะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว ไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่ที่ส่วนใหญ่ของสวนสนุกในดิสนีย์สหรัฐ หลังยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสหรัฐลดลงต่อเนื่องค่ะ โดยจะใช้นโยบายใหม่นี้นะคะกับนักท่องเที่ยวในดิสนีย์เวิลด์เมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา และดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทเมืองอนาไฮม์รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ โดยดิสนีย์เขามีการระบุด้วยนะคะว่านักท่องเที่ยวไม่ต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน แต่จะขอให้ผู้ที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบโดส ยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ภายในสถานที่ปิด ยกเว้นขณะรับประทานอาหาร ขณะที่นักท่องเที่ยวจะต้องสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่บนรถโดยสาร รวมถึงรถบัส รถไฟรางเดี่ยว และกระเช้าลอยฟ้าดิสนีย์สกายไลเนอร์ด้วยค่ะ มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ หลังจากรัฐแคลิฟอร์เนีย เขาได้ยกเลิกมาตรการดังกล่าวสำหรับสวนสนุก แต่ว่าสำหรับกิจกรรมและการรับชมการแสดงบางอย่างในดิสนีย์อาจจะยังคงต้องจำกัดผู้เข้าชมก่อน ซึ่งทางด้านของวอลต์ดิสนีย์เขาระบุด้วยนะคะว่า แม้เรายังไม่พร้อมเต็มที่กับการเปิดดำเนินการเต็มรูปแบบ แต่ยังคงหวังและเฝ้ารอวันที่ผองเพื่อนและเจ้าหญิงของดิสนีย์จะกลับมามอบอ้อมกอดได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้ฟังแบบนี้แล้วอยากไปแล้ว
<laughs> นะคะจริงๆแล้วมันเป็นภาพหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ไปเที่ยวในสวนสนุกดิสนีย์นะคะก็คือว่าเขาจะมีการโอบกอดกันกับบรรดาตัว
ค่ะ
character ต่างๆนะคะที่มีการเดินพาเหรดหรือว่าชมอยู่ในสวนสนุกแห่งนั้นนะคะแต่ว่าพอเกิดโควิด -19 ในหลากหลายประเทศเขาห้ามมอบอ้อมกอดกันนะคะ
ค่ะ
ก็หวังว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจจะกลับมาพลิกฟื้นกันอีกครั้งหนึ่งละค่ะเพื่อเติมความมีชีวิตชีวานะคะให้กับทุกๆประเทศได้กลับมาสดใสกันอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันกับทิศทางการลงทุนในพอร์ตการลงทุนของเรานะคะอยากสดใสเหมือนกันนะคะดังนั้นจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ในตัวทุกคนมีพลังความดี รอวันที่จะได้ใช้ ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้ศิริราช บัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมศิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร Be First Smart TPN Rabbit ศิริราช ทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตร ธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพ
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
ใช้เทพไทยควรใช้แค่ไหนครับ
ใช้นิดเดียวค่ะ
แค่เมล็ดถั่วเขียวก็รู้สึกสะอาดทั่วทั้งช่องปากแล้ว
เพราะเป็นยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นค่ะ
หลอดหนึ่งใช้ได้นานคุ้มจริงๆครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
บัตรเดบิต Less SCB เลือก Choice ที่ใช่ไว้ใช้ชีวิต
Powering the future, empowering the people. Gulf.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 รายการนะคะต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้อาจจะรอในเรื่องของประชุมของนโยบาย FOMC นะคะหรือว่าเฟดที่จะมีขึ้น
ค่ะ
15-16 มิถุนายนนี้ แต่ว่าวันนี้ถือว่ามีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่ท่านนายกรัฐมนตรีออกมาบอกให้ธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะทบทวนในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
อืม
โดยเฉพาะดอกเบี้ยเกี่ยวกับสินเชื่อด้วยนะคะ ประเด็นตรงนี้แหละค่ะทำให้ตลาดหุ้นนะคะรวมไปถึงหุ้นในกลุ่มของธนาคารร่วงเกือบยกแผงเลยนะ
ค่ะ
ดังนั้นใครที่ถือหุ้นตัวนี้ในพอร์ตกันไว้นะคะหรือว่าจะเข้าไปเก็บได้หรือเปล่าวันนี้มีไฮไลท์พิเศษจากการที่เราสัมภาษณ์ผ่านรายการ Market Today มาฝากกันด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
ถ้าเราดูกันตลาดหุ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมามีการปรับตัวย่อลงไปนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันมันอาจจะมีประเด็นในหุ้นของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ปรับตัวย่อลงไปด้วยเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็เหมือนอยากจะให้ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยทบทวนในเรื่องของดอกเบี้ยตัวดอกเบี้ยด้วยเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 เราประเมินสถานการณ์ตรงนี้เฉพาะหน้ายังไงกันนะคะ
คือถ้าประเมินเราแยกเป็นสองเรื่องกับเรื่องของเรื่องที่หนึ่งก็คือภาพรวมๆของตลาดนั้นเนี่ย เกิดจากนักลงทุนเองเนี่ยช่วง ก่อนประชุมธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเนื่องจากว่าหุ้นน่ะวิ่งขึ้นมาตั้งแต่ 1,550 จุดจนถึงปัจจุบันหรือถึงที่พีคเนี่ยก็ราวๆประมาณ 80 กว่าจุด นะครับบางคนก็จะเลือกที่จะขายทำกำไรก่อนซึ่งวันที่เขาขายเนี่ยหลักๆปกติก็จะคือเมื่อวานนี้แหละนะครับแล้วก็วันนี้อาจจะมีปรับไปบ้างส่วนในกรณีของตัวเรื่องของตัวแบงก์ชาตินะครับที่ทางท่านนายกเองเนี่ยให้เหมือนกับให้แนวคิดนะครับให้แนวคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวพวกตัวลูกหนี้เราเนี่ยเราหาทางช่วยเขายังไงบ้างนะครับแล้วก็ให้ธนาคารเนี่ยธนาคารพาณิชย์เนี่ยไปดูว่าจะช่วยส่วนไหนบ้างแต่หลักๆตอนนี้เนี่ยเขาจะไปช่วยในส่วนของเกือบทั้งหมดเลยนะคล้ายๆกับเมื่อคราวที่แล้วทั้งเรื่องปรับโครงสร้างหนี้นะครับลดดอกเบี้ยอะไรพวกนี้นะครับ ลดดอกเบี้ยเรื่องหนี้ของครูกยศพวกนี้ มีผลอะไรบ้างผมว่ามันมีผลตรงต่อในเรื่องของกลุ่มสถาบันการเงินอันนี้มันโดนทั้งหมดเลยนะไล่ตั้งแต่พิโก้ไฟแนนซ์นะครับตอนไล่จนถึงธนาคารเลยนะครับก็จะทำให้
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าถ้าเราเรียกว่าเป็น loan yield หรือว่าตัว margin หรือว่าการดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยรับของธนาคารนั้นเนี่ยน่าจะต่ำลงนะครับอันนี้ก็เลยมีผลกระทบต่อกลุ่มธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินที่เห็นวันนี้นะครับแต่ก็ผมว่าเราโดนกันมาหลายรอบนะ
ค่ะ อืม
ผมว่าตรงนี้เนี่ยผลที่ออกมาจริงๆเนี่ยถ้าคิดเป็นเชิงของผลประกอบการเนี่ย ก็ที่ผมตามดูงบกลุ่มธนาคารเองเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมันเป็นในกลุ่มของพวกสถาบันการเงินอื่นๆอย่างเช่นคนก็จะพูดถึงสวัสดิ์
อืม
MTC
ค่ะ
แล้วก็ติดล้อหรืออะไรอื่นๆเนี่ยพวกนี้อาจจะมีผล ในเชิงที่ตัวเลขอาจจะเห็นชัดมากกว่า
อืม
เพราะว่าด้วยขนาดนะครับมันเล็กกว่านั่นเองนะครับก็มีผลนะแล้วก็มีผลในเชิงจิตวิทยาแต่ว่าเราโดนมาหลายรอบผมว่ามันคนอาจจะตกใจแค่ไม่กี่วันหรอกนะครับแล้วเดี๋ยวผมว่าคนก็จะกลับเข้ามาลงทุนไอ้กลุ่มพวกนี้ใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ถ้าดูกันวันนี้ตัวใหญ่ๆร่วงยกแผงเลยนะ KBank SCB PBL หรือว่าแม้แต่ตัว KTB ถ้ามันร่วงลงแบบนี้แล้วถ้าร่วงลงเป็นระยะสั้นอันนี้มันถือว่าเป็นจังหวะที่เราจะเข้าไปเก็บได้ไหมคะ
ใช่ครับ คือจังหวะนี้เราสำหรับผมเองผมมองว่าเมื่อกี้ที่เรียนไปข้างต้นว่าวันนี้เรามีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจฟื้นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
FOMC เนี่ยเป็นอันที่หนึ่งอันที่สองคือผลกระทบทางตรงที่มีต่อหุ้นธนาคารเหล่านี้จริงอยู่นะครับเอาถ้าเกิดเราประเมินจากผลกระทบที่ตัวธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะทำกับพวกธนาคารเนี่ยผลกระทบSCB จะโดนKTB จะโดนเยอะที่สุด
ค่ะ
KTB จะโดนเยอะที่สุดตามด้วย SCB อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็จะถูกกระทบมากที่สุดแต่ว่าถามว่าเป็นจังหวะซื้อหรือเปล่าผมมองว่าถ้าจังหวะแบบนี้เนี่ยเราเป็นจังหวะในการเข้าซื้อหุ้นแต่อาจจะต้องเลือกหุ้นในบางตัวนะครับซึ่งทางเราเองเนี่ยเราเลือกอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราจะเลือกมาหุ้นกลุ่มธนาคารที่ดูมีความแข็งแรงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถจะต้านสภาวะหรือว่าแรงกดดันต่างๆได้นะครับผมว่าตัว KBank น่าสนใจมากที่สุดในเวลานี้นะ
ค่ะ KBank นี่เราจะเห็นว่าเขามีการในเรื่องของการติดอันดับ
ครับ
top five กันด้วยหรือว่าแม้แต่การปรับขึ้นลงในแต่ละวันด้วยอันนี้มันสะท้อนได้ไหมคะว่าตัว
ถูกครับ
KBank เนี่ยเองเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่อาจจะเป็นหนึ่งในตัวแปรดีกว่าว่ามันอาจจะ ผนวกกับในเรื่องของต่างชาติกำลังจะกลับเข้ามาฝรั่งจะกลับเข้ามาด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ก็มีส่วนครับมีส่วนเพราะว่ามันเหมือนกับแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเวลาโฟลต่างชาติจะเข้าลงทุนเนี่ยก็มักจะเข้าลงทุนในกลุ่มตัว ตัว K-Bank เป็นลำดับต้นๆเพราะเขาอาจจะเป็นธนาคารที่หนึ่งคือมีความไม่ได้ conservative มากเกินไปเหมือน BBL นะครับแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจเขาค่อนข้างจะหลากหลายเหมือนกันในเชิงของลูกค้ามันเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลมั้งที่ทำให้ต่างชาติเข้าสนใจในหุ้นตัวนี้ครับ
อืม
แต่มันก็ในทางกลับกันนะเวลาอะไรก็ตามที่มีคนสนใจเยอะๆเวลามันเกิดข่าวในเชิงลบมันก็จะถูกขายในระดับที่เยอะเช่นกันแต่ผมมองว่าถ้าลงมาลึกๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัว K-Bank เองน่าจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อด้วยนะครับสมมุติว่า ผมมักจะพูดถึงว่าเวลาเราดูในราคาหุ้นว่าจังหวะหุ้นตัวนี้น่าซื้อหรือไม่น่าซื้อแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามองใน long term เนี่ยเราดูง่ายๆเราดูจากการประมาณการผลประกอบการ ของตัวนั้นอย่างเช่นตัว K-Bank เนี่ยถ้าเราคิดง่ายๆว่าปีนี้เขากำไรเขาจะอยู่ที่ประมาณสักที่เราประเมินนะคือ 34,000 ล้านบาทโตมาประมาณ 17-18% ปีหน้าโต ต่ออีกนิดหน่อยนะครับอีกประมาณสัก 7-8% แล้วก็ปีถัดไปโตอีกประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าถ้าเกิดเราคิดในแค่นี้แสดงเห็นว่าถ้าเกิดราคาหุ้นเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ในทางเดียวกับการเติบโตของหุ้นธนาคารตัวนี้เนี่ยก็พูดง่ายๆคือว่าธนาคารตัวนี้ก็น่าราคาหุ้นน่าจะขึ้นปีละประมาณ 10% นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถือว่ามันเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วมันตัว
อืม
K-Bank มันอาจจะเป็นกรณีเฉพาะนะที่ว่าเฮ้ยเรามองแล้วเนี่ยผลประกอบการเขามีการเติบโตแบบเป็นเลข2หลักเนี่ยแสดงให้เห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยมันก็ควรเติบโตเป็นระดับ2หลักเช่นเดียวกันกับตัวกำไรนะครับ
ค่ะ ค่ะพอเราพูดคุยกันในเรื่องของกลุ่มธนาคารนะคะเพราะว่าวันนี้มันมีประเด็นมาพอดีเลยหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันด้วยนะคะแต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาพรวมตลาดกันสักนิดนึงค่ะเช้าวันนี้ก็มีการปรับตัวย่อลงมากันด้วยสาเหตุที่มันมีการปรับตัวลดลงมาแบบนี้มันมีจากปัจจัยหรือว่ามีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่าคะ
ครับ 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 คือวันนี้ถ้าเกิดเราผมว่าเราพยายามจะตัดหุ้นที่ถูกกระทบจากเรื่องของเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะครับ
ค่ะ
เราตัดกลุ่มพวกแบงก์ออกไปแล้วเนี่ยผมนับรวมๆได้เนี่ย มันก็จะประมาณประเมินเร็วๆนะน่าจะประมาณ 2-3 จุด นะครับ 2-3 จุดก็หมายความว่าเซ็ตวันนี้ถ้าเกิดไม่ได้รวมตัวผลกระทบจากเรื่องตรงเรื่องนี้เข้าไปเนี่ยเซ็ตอาจจะแฟลตนะก็คือประมาณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็คือยืนถามว่าเป็นอย่างนั้นตามคาดผมว่าตามคาดนะเพราะว่าผมเคยสังเกตนะเวลาที่จะมีการประชุม
อืม
FOMC นะครับหรือว่ามันจะเกิดอะไรไม่รู้
ค่ะ
issue อะไรไม่รู้ในสัปดาห์นั้นใหญ่ๆ แรงขายวันที่เยอะที่สุดเนี่ยมักจะเป็นวันจันทร์ ก็คือเปิดมาขายเลยขายปุ๊บแล้วอยากขายเท่าไหร่ขายกันหมดเลยแล้วก็พอใกล้ๆวันนั้นคือวันอังคารกับวันพุธเนี่ยตลาดจะเงียบ
อืม ค่ะ
เพราะอะไรเพราะคนที่อยากขายอ่ะเหมือนกับลองนึกภาพดูว่าถ้าเกิดผมคิดว่าเฮ้ยก่อนวันที่เซ็ตประชุมหุ้นมันจะต้องคนจะต้องไม่สนใจหุ้นแล้ว เขาจะรู้เลยว่าหุ้นมันจะลงนั่นหมายความว่าเขาอาจจะต้องชิงขายก่อนที่จะถึงวันนั้น
ค่ะ
ซึ่งมันก็คือเกิดขึ้นคือวันจันทร์ที่ผ่านมานั้นวันอังคารกับวันพุธประเมินตลาดง่ายๆเลยครับตลาดมันจะแบบเงียบอ่ะ ใช้คำว่าเงียบได้เลยอ่ะเพราะว่าคนจะขายขายไปแล้วคนที่จะซื้อก็จะถูกเบรกโดยนักวิเคราะห์นักกลยุทธ์บอกว่าคุณอย่าเพิ่งซื้อนะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเนี่ยเรารอไปซื้อหลังจากประชุมดีกว่าเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีคำแนะนำลักษณะเดียวกันผมว่าหายากนะที่จะมีใครแนะนำว่าให้ไปซื้อไปเลยเพื่อจะลุ้นผลประชุมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีหรอกส่วนใหญ่แล้วคนจะแนะนำให้ชะลอหรือว่ารอดูหรือว่าขายทำกำไรซะมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพอ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงิน อัดแน่นข้อมูลตลาดทุน ทันโลกเทคโนโลยี ได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุน พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126-30 ต่อ 1310 และ 1313
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
เมื่อช่วงเบรกที่แล้วเรามีการพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันนะคะกรณีที่เกี่ยวข้องกับหุ้นในกลุ่มของธนาคารค่ะเพราะว่ามีปัจจัยสาเหตุมาจากการที่วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีออกมานะคะบอกว่าอยากจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยทบทวนในเรื่องของดอกเบี้ยคือจริงๆไม่ใช่แค่ธนาคารพาณิชย์นะ
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นในส่วนของไฟแนนซ์ต่างๆด้วยค่ะโดยทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะมีการเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีมีการพูดคุยกันนะคะบอกว่าวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบว่ารัฐบาลจะดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนทั้งระบบหลังจากหนี้ครัวเรือนมีอัตราเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงหลังจากปี
ค่ะ
2557 มาจนถึงปัจจุบันเดือนละ 90,000 ล้านบาท จากช่วงก่อนปี 2557 ที่มีอัตราเพิ่มขึ้นเดือนละ 88,000 ล้านบาทค่ะพร้อมออกมาตรการระยะสั้นและระยะต่อไปนะคะทั้งลดภาระดอกเบี้ยประชาชนทั้งในส่วนสินเชื่อรายย่อยพิโกไฟแนนซ์แล้วก็นาโนไฟแนนซ์การปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ของครูและข้าราชการรวมถึงสหกรณ์การปรับรูปแบบการชำระหนี้ความคุ้มครองเป็นธรรมให้กับประชาชนที่เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ค่ะขณะเดียวกันก็ขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยทบทวนเพดานอัตราดอกเบี้ยและการกำกับดูแลบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลและสินเชื่อจำนำทะเบียนรถการไกล่เกลี่ยปัญหาหนี้สินเพื่อลดการดำเนินคดีเร่งส่งเสริมการแข่งขันให้อัตราดอกเบี้ยถูกลงด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะและบรรดาลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้แหละค่ะเพื่อที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะไปดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจในเรื่องของการลงทุนนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของบลจ.บัวหลวงเขาก็มองเห็นโอกาสการลงทุนในฟินเทคนะคะจัดมาในรูปแบบของกองทุนรวมมาฝากกันค่ะโดยทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงนะคะหรือกองทุนบัวหลวงเปิดเผยค่ะว่าฟินเทคเป็นอุตสาหกรรมการเงินในรูปแบบใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อปรับปรุงกิจกรรมและบริการทางการเงินมุ่งแข่งขันกับวิธีการทางการเงินแบบดั้งเดิมนำเสนอโซลูชันเทคโนโลยีตามสถานการณ์ทางธุรกิจที่แตกต่างไปนะคะจึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ให้โอกาสในการลงทุนจัดตั้งเป็น B FinTech ค่ะลงทุนผ่านหน่วยลงทุนของ BGF FinTech Fund เป็นกองทุนหลักมีนโยบายการลงทุนมุ่งหาผลตอบแทนในระยะยาวจากการลงทุนในตราสารทุนของบริษัททั่วโลกที่เกี่ยวข้องกับ Financial Service IT Service และ Insurance ซึ่งมีการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาปรับปรุงรวมถึงเปลี่ยนแปลงรูปแบบทางการเงินแบบดั้งเดิมให้ดีขึ้นเช่นกลุ่มบริษัทที่ให้บริการ e-payment กลุ่มธนาคารดิจิทัลผู้ให้บริการ outsource ซอฟต์แวร์และโซลูชันด้านการเงินสินเชื่อเพื่อผู้บริโภคดิจิทัลประกันภัยดิจิทัลรวมถึงแพลตฟอร์มการลงทุนและตลาดซื้อขายหลักทรัพย์สามารถลงทุนระยะยาวได้ 3-5 ปีขึ้นไปนะคะหน่วยลงทุนละ 10 บาทมูลค่าซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ 500 บาทค่าธรรมเนียมการขายอยู่ที่ 0.75% ของมูลค่าหน่วยลงทุนสามารถลงทุนนะคะหรือว่าไปซื้อได้นะคะสอบถามกันได้จนถึงวันที่ 16 มิถุนายนนี้ค่ะ
ต้องบอกช่วงที่ผ่านมากองทุนฟินเทคหรือว่าเทคโนโลยีนี้ได้รับการตอบรับจากนักลงทุนนะคะเชื่อว่าใครที่ซื้อกันตั้งแต่ตอนแรกตอนนี้ผลตอบแทนน่าจะเป็นที่น่าพอใจกันแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะมาติดตามอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ 4 ทุ่มเป็นต้นไปพรุ่งนี้กลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับแพ็กเกจ 2AD Plus ที่ให้คุณ plus ความสุขอย่างไร้ขีดจำกัด กับหลากหลายคอนเทนต์ในที่เดียวและอัปเดตไม่หยุดนิ่ง ดูหนังดี ซีรีส์เด็ด และคอนเทนต์สุด Exclusive